อ่าครับอันนี้ก็น้องน้ำมนต์ลำนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ย่าอาซิด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้ลำคู่อ่า เลยนะครับ เอฟ ซี ลำทั้งวันนะครับ วันนี้ ทั้งวันเลยนะครับ <laughs>
โอ้ดูพานบายศรีครับวันนี้
อืมสวยงามนะครับนี่
สดชื่นครับผมเยอะมากเลย
สวยงามมากเลยนะครับ เอฟ ซี
สิบนิ้ว
อ่างน้ำนะครับ เอฟ ซี
องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอินเทวดาให้มาลำ โอ้ยน้อมีนางรำ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงประทับทาน
โทรศัพท์นะคุณเอง โทรศัพท์
องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอถอยน้อเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับ โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจาก ไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส ดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟซีขอให้เอฟ ซี เอ่อ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของลุงหว่างมาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหว่าง
โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ
ก็ขอบคุณเอฟซีใจดีทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียน